มาดินเพื่อนยังไงนะครับผมสวยสี่สิบแปดบาทนะฮะบึ้มไปอีกครับสวยครับผมเก้าสิบหกบาทนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม บึ้มบัมซัมเบ้กันไปเนี่ยฮะคนดูนะครับผม สวยๆนะครับผมคนดูนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผมเพื่อนๆนะฮะ โอ้โหเข้าสุดนะฮะเข้าโหดด้วยประเด็น มาให้เรื่อยๆนะครับผมมีให้เห็นคนดูนะครับผมเป็นไงคาร์บอยเนี่ยฮะ แม่ สุดจัดประหลัดบอกนี่ครับผมเป็นสิบบาทดูนะฮะท่านผู้ชม บึ้มแม่ มาแล้วยังไงครับผม บึ้ม สวย อย่างนั้นแหละนะฮะท่านผู้ชม หกสิบห้าบาทนะครับผม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะ อ่าวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมคาร์บอยพีจีนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ก็ จะมาเล่นดูนะครับผมในทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้เล่น หลายวันนะครับผมมาดูนะ เออ เดี๋ยวมาเจอกันสักนิดนึงนะครับผมในทุนหนึ่งร้อยนะครับผมท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะเฮ้ย ยังไงท่านผู้ชมนะฮะคูณสองไปหนึ่งทีสิบสองบาทนะครับผมตอนนี้ก็ เบ็ดสองบาทนะครับผมค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับผมโอ้โหพระเจ้าจอร์จกล้วยทอดนะฮะ เวอร์แรงนะครับผมมาดูนะฮะช็อตนี้นะครับผม เต็มๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับผม แม่ combo ไหลโคตรดีไอ้เชี่ย แล้วแต่จังหวะด้วยนะผมบอกเลย <laughs> บางทีก็ไม่มานะเออ โคตรเอานะครับผมสองร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับผมคนดูนะครับผมส่วนใครนะครับที่ ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะท่านผู้ชม มาดิคนดู สวยครับผม สวยครับคนดูมา แล้วไปกี่ครับผมคนดูสวยเลยนะฮะอย่างงี้นะฮะคนดูนะฮะบึมบัมซัมเบ้กันไปนะครับผม ไหลสวยๆนะครับผมคอมโบนรกสุดๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ไหลสวยๆนะครับผมเพื่อนๆนะฮะ บึมบัมซัมเบ้กันไปนะครับผมมาดู ห้าร้อยแล้วนะ มาดินเพื่อนยังไงนะครับผมสวยสี่สิบแปดบาทนะฮะบึ้มไปอีกครับสวยครับผมเก้าสิบหกบาทนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม บึ้มบัมซัมเบ้กันไปเนี่ยฮะคนดูนะครับผม สวยๆนะครับผมคนดูนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผมเพื่อนๆนะฮะ โอ้โหเข้าสุดนะฮะเข้าโหดด้วยประเด็น มาให้เรื่อยๆนะครับผมมีให้เห็นคนดูนะครับผมเป็นไงคาร์บอยเนี่ยฮะ แม่ สุดจัดประหลัดบอกนี่ครับผมเบสสิบาทดูนะฮะท่านผู้ชม บึ้มแม่ มาแล้วยังไงครับผม บึ้มสวย อย่างนั้นแหละนะฮะท่านผู้ชม หกสิบห้าบาทนะครับผม มาหมวกผมมานะครับผม บึ้ม สวยครับสี่สิบบาทคนดู บึ้มสวยครับแปดสิบบาทครับมาดูบึ้มโอ้โหเก้าร้อยหกสิบบาทคนดู โอ้โห เวอร์ ไอ้ช่า และมาโคตรโหดนะฮะโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายเนี่ยครับผม บึมบามซัมเป้นะครับ หนึ่งพันเก้าสิบบาทนะครับผมมาดู เวอร์ มาเบ็ดสามสิบครับผม ได้กำไรแล้วก็เพิ่มทีละนิดนะครับผมแต่ถ้าแบบว่าหมุนไปนะฮะเบ็ดสามสิบไม่เข้าสัก เกินสักห้าหมุนนะครับผมถ้าแบบว่ายังไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับผมก็ ลองลด bet ลงนะครับถ้ายังไม่ได้อีกก็แนะนำให้ถอนเลยนะครับผมดูนะฮะ <laughs> ฟื้นไปเดี๋ยวหมดนะก็ดูนะครับผมแม่ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าการเล่นมันเป็นยังไงนะครับผม <laughs> ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะฮะเออบึ้มสวยครับยังไง บึ้มสวยครับก็ดูมา อย่างนั้นแหละนี่ครับผมเป็นไงล่ะเบ็ดสามสิบสองร้อยกว่าบาทไอ้ช่า มานะฮะท่านผู้ชม ขึ้นเบ็ดสี่สิบดูนะครับผม แต่เหมือนเราจะฝืนมากเกินไป <laughs> ฝืนจริง โอ้โหร้อยหกสิบแม่ แจ๋ว ก็จะฝืนได้ถึง สองพันห้าร้อย แต่ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะก็ดู มันไม่น่าจะถึงหรอกนะ ผมว่านะมันค่อนข้างที่แบบว่า โอ้ ยากอะพูดแต่ยาก จริง มาไหม สักทีเถอะมาขอสักทีทีเดียวทีสุดท้ายเลย มานี่แน่สวยอุ้ยเฮ้ยเขาดูเอาแล้วมีลุ้นครับ แบบนี้มีลุ้นครับ เอ้า แล้ว scatter ลงนะผู้ชม ไอ้เชี่ย เกินไปหรือเปล่าครับหัวหน้า เอาเรื่องครับผมเอาเรื่องนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม สิบ free spin นะฮะท่านผู้ชมนะครับผม แต่ว่าเราได้กันสองพันสี่ว่ะขอสองพันห้าได้สองพันสี่เมื่อละ อือหือ คูณแปดครับร้อยยี่สิบมา สวยครับร้อยหกสิบ สอง combo โอเคครับผมคูณแปดนะ ก็นะฮะอย่างที่เห็นฟรีเกมอย่างกำ ได้หกร้อยนะฮะ bet สี่สิบบาท ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคาปอยนะครับผมได้ประมาณ สามพัน บาท นะครับผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมนะสำหรับสายทุนน้อยนะฮะคนดูนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.